สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มข่าวของทีมอินเตอร์มิลานกันเลยนะครับ โปรดฟังอีกครั้งโมร็อตต้าย้ำส่งบิ๊กตู้กลับถ้ำสิงห์ร้อนนี้ กลัวลืมหรืออย่างไรนะครับ เมื่อจูเซ็ปเป้ มาร็อตต้านะครับ CEO ของอินเตอร์มิลานนะครับ ขอย้ำดังๆอีกครั้งนะครับว่าเขาจะส่งโรเมโอ ลูกากูเนี่ยกองหน้าร่างเบิ่มเนี่ยกลับไปที่เชลซีหลังจากหมดสัญญายืมตัวนะครับ โดยหัวหอกทีมชาติเบลเยียมเนี่ยโดนส่งตัวกลับไปที่มิลานเมื่อปีก่อนนะครับ หลังจากทำผลงานล้มเหลวตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 97 ล้านปอนด์ในปี 2021 นะครับ โดยมาร็อตต้าเนี่ยกล่าวว่าการทำสัญญายืมตัวอายุ 1 ฤดูกาลนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนักเตะที่จะเล่นดีขนาดไหน เขาก็จะกลับไปเชลซีในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ นี่คือฤดูกาลที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผมหมายถึงการเล่นฟุตบอลโลกนะ ปัญหาของเราที่เจอก็เหมือนกับสโมสรอื่นๆเช่นกัน และนักเตะที่ไปเล่นฟุตบอลโลกเนี่ย ลูกากูก็เกี่ยวพันกับเรื่องนี้ มาเซโล บอสโกวิชก็ไม่ใช่โบโซวิชที่เรารู้จัก ลูกากูหาสภาพความฟิตที่เขาต้องการเล่นฟุตบอลที่ดีที่สุดไม่เจออีกเลย เขายังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่สุดยอด หรือเป็นนักเตะที่เราเคยเห็นมาหลายปีก่อนนะครับ เรียกว่าประธาน CEO เนี่ยได้ออกมายืนยันเลยนะครับว่าจะไม่ยืมโรเมโอ ลูกากูนะครับ และจะส่งตัวเขาเนี่ยกลับไปที่สิงห์บลูเชลซีในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทันทีนะครับ หลังจากจบฤดูกาลนะครับผม เรียกได้ว่าอนาคตของโรเมโอ ลูกากูเนี่ยค่อนข้างมืดมนกับเชลซีอยู่แล้วนะครับ เพราะตัวนักเตะเนี่ยต้องการย้ายออกจากเชลซีนะครับ เขาเลยได้มายืมตัวกับอินเตอร์มิลานนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยอินเตอร์มิลานไม่ต้องการยืมตัวเขาอีกต่อไปนะครับผมสรุปแล้วเราต้องมาดูนะครับ พอปิดฤดูกาลไปแล้วเนี่ยสถานการณ์ของโรเมโอ ลูกากูเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ เขาจะได้ค้าแข้งอยู่กับเชลซีต่อหรือไม่ หรืออาจจะต้องย้ายทีมออกไปในช่วงตลาดหน้าร้อนที่จะถึงนี้นะครับผม คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวโรเมโอ ลูกากู สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ